สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้พี่เขาพูดถึงเกี่ยวกับ เอ่อ อะไรดีนะ ฮะ ข้างหลังพี่ดูต้นนั้นสวยเนี่ยค่ะ วันนี้เราพูดถึงกับต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้
อยากให้พี่พูดถึงต้นไม้ค่ะ
<clears throat> อืม
แล้วก็เป็นสอดแทรกกับแรงบันดาลใจให้กับคนหลาย ๆ คนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เห็นแล้วว่าหลาย ๆ คนแล้วอะขาดแรงบันดาลใจท้อแท้ท้อถอยอยู่ อยากให้พี่พูดเพื่อปลุกแรงแบบปลุกกำลังใจคนหลาย ๆ คนขึ้นมาค่ะ ในวันที่เขาที่ท้อถอยอยู่
จริง ๆ แล้ว ถ้าจะพูดถึงแรงบันดาลใจที่เกี่ยวกับต้นไม้เหรอ ก็ต้องพูดถึง มุมมองของ ของการใช้ชีวิตที่ ที่ต่างกัน อ่า เราจะพูดถึง อะ อ่า ใบไม้ ใบไม้ที่เพิ่งออกผลิ ที่เพิ่งผลิตัวออกมา ยังเป็นสีเขียว เสียว สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม หรือกำลังที่จะ จะแห้งร่วงออกมาเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็คือยัง มันก็ยังเป็นใบไม้อะ แต่แค่สีที่ต่างกัน การเจริญเติบโตของเขาที่ต่างกัน ใช้เวลาที่กว่าจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ที่ต่างกัน ก็เหมือนชีวิตของคนเราอะ อย่าตัดสินคนที่ว่าเขาเข้าใจช้ากว่าคนอื่น เขา เอ่อ เริ่มลงมือทำช้ากว่าคนอื่น แต่ละคนมี มีสปีดของตัวเองอะ มีจังหวะของตัวเองที่ ที่เราจะทำ ไม่ใช่ว่าทุกคนน่ะจะเก่งเหมือนเรา จะเรียนรู้ได้เร็วเหมือนเรา หลาย ๆ ครั้งที่พี่ไปทำงานแล้วพี่ก็จะเจอ น้อง ๆ มาพูดว่า "พี่ทำไมคนนั้นน่ะเขาแบบเข้าใจอะไรยากจัง ทำไม ทำไมยังจำไม่ได้สักที ทำไมแบบ <tsk> เฮ้ย เรื่องแค่นี้" คืออยากให้เข้าใจว่า อย่าตัดสินคนเพียงเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนเรา ไม่ได้คิดเหมือนเรา ไม่ได้ปฏิบัติเหมือนเรา ไม่ได้เก่งเท่าเรา เพราะแต่ละคนเขา เขาถนัดอย่างต่างกันน่ะ แล้วพี่ก็จะพูดเสมอว่า มันอยู่ตรงที่ว่าคุณน่ะ สอนงานเขาดี ดีพอหรือยัง คุณกำลังถ่ายทอดเขาดีพอหรือยัง ถ้าเขาอยู่ในสายงานของคุณ หรือเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ เขามาใหม่อะ คุณก็ต้องถามเขาก่อนว่า เฮ้ย คุณบอกงานเขาครบไปหมดทุกอย่างหรือยัง จังหวะของชีวิตคนเราอะ มัน มันต่างกันน่ะ ใบไม้ก็เหมือนกัน เขาทำหน้าที่ต่างกันน่ะ เขาร่วงออกมา เพราะว่าเขาหมดอายุขัยของเขาแล้ว เขาผลิลงมาเพื่อที่ให้ดอกใหม่อะ ใบใหม่อะ สามารถที่จะ จะงอกได้ พี่เคยปลูกต้นไม้ แล้วต้นไม้พี่เนี่ย อยู่ดี ๆ จากแบบเขียวเลยนะ ก็ออกดอก ออกดอกสวยมากเลย แล้วดอกมันก็เหี่ยว มันก็เป็นเรื่องปกติที่ดอกเหี่ยว แต่จริง ๆ แต่ แต่สุดท้ายแล้วอะ ตัวใบของมันน่ะ จากสีเขียวก็เริ่มค่อย ๆ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง พี่ก็ใจเสียเลยว่า เฮ้ย คืออุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งนานอะ อยู่ดี ๆ แบบกลายเป็นแบบใบสีเหลืองหมดเลยอะ เราก็เอาแล้วไง เอาแล้วไง แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราดูจริง ๆ อะ มันมีดอกใบใหม่อะที่กำลังอะค่อยๆขึ้นมาใช้ขึ้นมาเป็นสีเขียว พี่เลยเข้าใจว่า อ๋อ เนี่ยแหละเนาะชีวิตของคนเรา มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นวงจร เป็นวัฏจักรแบบเนี้ย แต่เขาทำหน้าที่ของเขา เขากำลังที่จะเหี่ยวลงไปเพื่อให้อีกต้นหนึ่งสามารถที่จะงอกขึ้นมาได้ ไม่แย่งสารอาหารกัน เหมือนชีวิตเราก็เหมือนกันน่ะ มันอย่าไปตัดสินคน เพราะเขาไม่เหมือนเรา แต่ละคนมีหน้าที่ต่างกัน แต่ละคนถนัดต่างกันน่ะ อย่า อย่าดูถูกกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อันนี้ก็คืออยากจะฝากกับน้องๆหลายๆคนเนาะ ที่ ที่อยู่ในสายอาชีพเชฟด้วยอะว่า การเป็นเชฟที่ดีอะ ไม่ได้แปลว่าต้องทำอาหารเร็ว ต้องทำอาหารดี ต้องทำอาหารอร่อยอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวถึงไปกับ คุณทำงานดีหรือยังใน ใน ในต้นฉบับของคุณน่ะ แล้วคุณใส่ใจกับมันเพียงพอหรือยัง บางทีแค่คุณทำอาหารอร่อยอะ แต่คุณหั่นหัวหอมไซส์ไม่เท่ากันน่ะ มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณเก่ง แต่อีกคนนึงหั่นผักทุกชิ้นเท่ากัน อาจจะทำอาหารไม่ได้เร็วเท่าคุณ แต่ก็ออกมาดีเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นมุมมองที่เราจะสามารถมองได้ได้หลายด้านเนาะ แล้วก็ชีวิตของเรา แต่ละคนมีจังหวะของเขา กำลังใจในที่ทำงานคือสิ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะ แล้วก็อย่าดูถูกซึ่งกันและกัน การที่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะ มันดี ดีเสมอ ก็แรงบันดาลใจที่อยากจะให้ จาก จากต้นไม้และกัน อย่าดูถูกว่าแต่ละคนน่ะ จะต่างจากเรา หรือไม่ดีเท่าเรา ไม่สวยเท่าเรา ไม่เขียวเท่าเรา แต่ให้ดูว่าเราขาดเขาไปอ่ะ เรา เราก็ทำงานหน้าที่ของเราไม่ได้เหมือนกันน่ะ เหมือนเชฟอ่ะ อุ๊ย ร้านอาหารน่ะ จะขายดีอ่ะ เชฟต้องเก่ง อ้าว แล้วถ้าคุณไม่มีคนที่เป็น service คอยเสิร์ฟ แล้วเขาเสิร์ฟดูแลลูกค้าดีอ่ะ แนะนำอาหารที่ดีอ่ะ ตอบคำถามลูกค้าได้ดีอ่ะ เชฟจะมีอาหารให้ทำไหม แล้วเชฟเก่งมากๆเลย แต่ไม่มีคนล้างจานให้อ่ะ แล้วคุณจะมีอุปกรณ์ใช้ไหม แต่ละคนมีหน้าที่ต่างกัน เคารพซึ่งกันและกัน แล้วมันจะทำให้เราเกิดคุณค่าในตัวเอง แล้วเกิดคุณค่าต่อผู้อื่นน่ะ มันจะทำให้สังคมภายรอบข้างเราเนี่ย กลายเป็นสังคมที่มีเมตตาต่อกัน มีพลังบวกต่อกันน่ะ แล้วมันจะอยู่กันเป็นครอบครัว ก็อยากจะฝาก ฝากตรงนี้ละกันว่า อย่าตัดสินคน แต่ละคนต่างกัน แต่ทุกคนมีหน้าที่ที่สำคัญเท่าๆกัน
อืมขอขอบคุณพี่ปุ๊กมากนะคะสำหรับแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆสำหรับการที่เรามาคุยด้วยกันในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ